ครับ วันนี้ชีวิตคนบ้านนอกนะครับ จะมาแนะนำสูตรอาหารแบบง่ายๆ นะครับ กิ๋นมีประโยชน์ดีนะครับ วันนี้เราจะต๋ำน้ำพริกมะเขือส้มนะครับ หรือน้ำพริกมะเขือเทศนะครับ ครับผม วัตถุดิบนะครับ ตี้เฮาจะต้องใจ๊นะครับ นี่นะครับ พริกหนุ่ม มะเขือส้มหรือมะเขือเทศนะครับ หอมแดงนะครับ อันนี้เอาไปผิงกับถ่านนะครับ ก็จะมีกระเทียมนะครับ ต้องใช้กระเทียมสดนะครับ ครับผม นี่ผักตี้เฮาจะนึ่งนะครับ เอานึ่งกับน้ำพริก มีเห็ดนะครับ มีบวบนะครับ มีมะเขือยาวนะครับ กาดดอก กะหล่ำ กะหล่ำดอกครับผม นี่ผักขี้หูดหน่อย ผักอย่างตี้ชอบ ก็ใส่ได้เลยนะครับ ครับ นี่ง่ายๆ นะครับ ต๋ำน้ำพริกมะเขือส้มนะครับ นี่ก็เป๋นของตั๋วเล็กนะครับ <laughs> ปลาทูกับไก่ทอด ครับ เดี๋ยวเฮาจะลงมือเอาไปปิ้งถ่านกั๋นนะครับ เอาผิงถ่านกั๋นนะครับ นี่นะครับ ก่อนอื่นต้องเอานี่มาปิ้งกับเต๋าถ่านกั๋นนะครับ ต๋ำน้ำพริกนะครับ นี่ครับผม ง่ายๆ นะครับ วันนี้เพื่อสุขภาพ พริกมะเขือส้ม หรือน้ำพริกมะเขือเทศนะครับ นี่นะครับ ลักษณะนี้นะครับ ปิ้งหื้อเปลือกตังนอกมันไหม้ก่อนนะครับ ครับ ตอนนี้ก็ได้ประมาณนี้แล้วนะครับ พริกหนุ่มนะครับ มะเขือเทศหรือมะเขือส้มนะครับ เผา กระเทียม นี่หอมแดงนะครับ กระเทียมจะใส่สดนะครับ ครับ เดี๋ยวเราจะแกะเปลือกออกแล้วมาทำนะครับ น้ำพริกมะเขือส้มนะครับ หรือน้ำพริกมะเขือเทศนะครับ กิ๋นกับปลาทูทอด กิ๋นกับจิ๊นไก่ทอด อร่อยดีครับ นี่ครับ เครื่อง แกะเปลือกออกนะครับ น้ำพริกมะเขือส้มนะครับ ครับ แกะเปลือกออก ใส่ไปเลยนะครับ พริก จะมีเกลือนะครับ กระเทียมนะครับ กระเทียมบ่ต้องเอาปิ้งไฟนะครับ บ่ต้องเอาผิงไฟนะครับ ใจ๊พริกหนุ่มนะครับ ทำนะครับ นี่นะครับ แกะออกหมดเลยนะครับ นี่นะครับ เขือส้ม มะเขือเทศนะครับ หอมแดงนะครับ โอเคครับผม ครับ ตอนนี้เครื่องตี้ใส่ไปนะครับ มีกระเทียม พริกนะครับ กระเทียมเนี่ยแบบสดๆ บ่ต้องเอาไปผิงถ่านนะครับ มีมะเขือเทศหรือมะเขือส้มนะครับ พริก หอมแดงนะครับ ตะอั้นนะครับ ตี้เอาไปผิงไฟนะครับ ผิงถ่านครับ ลงมือโขลกแล้วนะครับ พริกมะเขือส้มนะครับ ทำง่ายนะครับผม ครับ ตอนนี้น้ำพริกก็ได้แล้วนะครับ พริกมะเขือเทศ ใส่ชูรส เป๋นพิธีสักหน้อยนะครับ นี่จะเป๋นเพื่อสุขภาพเนาะ นี่นะครับ ลักษณะนี้นะครับ พริกมะเขือส้มนะครับ หรือพริกมะเขือเทศนะครับ ทำง่ายๆ นะครับผม ครับ ได้แล้วครับ พริกมะเขือส้มนะครับ น้ำพริกมะเขือเทศนะครับ ผักชีโรยไปหน่อยนะครับ ลองนะครับ อร่อยแน่นอนนะครับ นี่นะครับ เดี๋ยวรอผักนึ่งกำนะครับผม ทำง่ายๆ เนาะ พริกมะเขือส้มนะครับ หรือน้ำพริกมะเขือเทศนะครับ เข้ามาดูใหม่นะครับ ชีวิตคนบ้านนอก มีสูตรอาหารตางเหนือเยอะแยะนะครับ เข้ามาดูเลย แล้วอย่าลืมกดซับตะไคร้หื้อกั๋นตวยนะครับผม ครับ นี่ผักนึ่งนะครับ ก็จะได้ตี้เลยนะครับ ครับ ตอนนี้นะครับ ผักก็ได้แล้วนะครับ ผักตี้เฮานึ่งนะครับ โอ้โห มีบวบนะครับ เห็ดนะครับ ผักกาดดอก ผักอะหยังนะ กะหล่ำดอกนะครับ อันนี้ก็เป๋นมะเขือพวง ตั๋วเล็กจะจิ้มกะ จิ้มก่อ จิ้มก่อครับ น้ำพริกนะ โอเค เอา จิ้มก็ชิม เอาข้าวเหนียว ชิมเลยครับ เอา โอ้ มา เออ ผมมักเผ็ดนี่
ชิมครับ
เออ ตั๋วเล็กมันจะปิด ไอ้เหมาะ เอานี่ แล้วปอจิ้มนะ นะครับ น้ำพริกมะเขือส้มนะครับ แบบนี้ด้วยนะครับ เสียอร่อยนะครับ กิ๋นง่ายนะครับ นี่ครับ เดี๋ยวนึ่งเห็ดนะครับ บวบ ลองทำดูนะครับ ง่ายๆ น้ำพริกมะเขือส้มนะครับ หรือน้ำพริกมะเขือเทศนะครับผม อร่อยนะครับ ง่ายแล้วอร่อยตวย ครับ หมูทอด ป๋าทอด ปลาทูทอด มันยังอร่อยนะ แคบหมูก็ได้นะครับผม ครับ นี่นะครับ น้ำพริกมะเขือส้ม หรือน้ำพริกมะเขือเทศนะครับ ตำง่ายนิดเดียวนะครับ อร่อย หวาน ผักก็หวานนะครับ ทุกอย่างเลย อ่ะ ปิดคลิปให้พ่อหน่อย อ่ะ
ชอบก็ครับ ถ้าชอบกดไลค์ ถ้าใช่กดแชร์ และอย่าลืมกดซับสไครบ์และติดตามชีวิตคนบ้านนอกด้วยนะครับ ขอบคุณครับ
ขอบคุณครับ <laughs> เออ